ครับ ซื้อแหมาใหม่ สิมาไปหว่านทีเดียวนะครับ หว่านทีเดียวก็ได้เอามาซ่อม อันนี้ช่างบ่นี่ บ่แม่นช่างเด้นี่มึงนี่ เบิ่ง แหออนไลน์ ซ่อมครับ มัดเอาครับ เอาเอ็นมาซ่อมมัดเอาเอ็น เฮาหาเอ็นแบบนี้ครับนี่ ขาดแต่ละหม่องนี่ ส่ำคุกเข่านี่ มันเกี่ยวครับ มันเกี่ยวลูกแห แหออนไลน์นี่บ่ดีอย่างหนึ่งนะครับนี่ เฮาสั่งออนไลน์เฮาบ่เห็นนำ เขาส่งลูกมาให้แบบลูกอ้าสวาอยู่บักหลายนี่ ต้องมาบีบลูกใหม่นะครับ เวลาเฮาหว่านไปเนี่ยมันข้องครับ มันข้องกัน เฮาหว่านไปมันก็สีกกวก สีกหลายมุมหลายหยัง โอ้ย ต้องยุ่มไว้เอา นี่ครับ อันนี้ยุ่มแล้วนะครับนี่ บ่ได้เรื่องได้ราว เซาๆ คันบ่ไปหาเลือกเองจะไปซื้อครับ ซื้อก็ต้องซื้อร้านที่เขามีชื่อเสียงอีหลี เดี๋ยวจะมาบีบลูกใหม่นะครับ ต้องมาบีบลูกใหม่ แหเอ็นครับ เอ็นปอน ซื้อมา 1,000 กว่าบาท 1,300 1,300 นี่ก็น่าสิได้ดีๆ เนี่ยเว้ย โอ้ บ่ได้เรื่องครับ แหออนไลน์จำไว้เลยครับ